ครับ สวัสดีครับ วันนี้ Lungkoy มา แนะนำปี๊บไซค์สำหรับคนแม่นๆนะครับ ผู้ใฝ่หาความแม่น นี่เลยครับ นี่มันเป็นปี๊บไซค์ ที่สามารถใส่เลนส์ด้านหลังลงไปได้นะครับ เลนส์ด้านหลังเอาไว้ทำอะไรล่ะครับ มันจะเป็นเลนส์แบบนี้นะครับ เราก็จะใส่เข้าไปในตัวนี้ หากท่านเคยใช้ศูนย์เล็งที่มีเลนส์ขยายอยู่ด้านหน้า เกิดปัญหาคือเวลาเราเล็งนะครับ มันจะไม่ชัด ไม่คม ลองหาปี๊บไซส์ชนิดนี้ไปใส่ดูนะครับ แล้วก็เลนส์ด้านหลัง มันจะเป็นคู่แบบนี้เลยนะครับ ส่วนช่องมองลอดมีให้เลือกเลยนะครับ เราจะใส่ช่องมองลอดขนาดไหนนะครับ มี หนึ่งทับแปด หนึ่งทับสิบหก หนึ่งต่อสามสอง สามทับสามสอง สามทับหกสี่ มีให้เราเลือกเยอะเลย นะครับ รับรองท่านจะมองเห็นเป้าชัดมาก หากท่านมี ชุดนี้นะครับ ไปคู่กับศูนย์เล็งที่มีเลนส์ขยายด้านหน้า รับรองได้ครับว่า จะมองเห็นชัด เน้นยิงเป้าได้แม่นยำมากเลยละครับ ไม่ต้องห่วง ส่วนชุดนี้ Lungkoy ได้มา แค่นี้นะครับ ท่านไหนสนใจก็ทักหามาได้นะครับ อาจจะหมดแล้วนะครับ ในราคาพิเศษ หมดแล้วก็หมดเลยนะครับ มีอยู่แค่นี้นะครับ ใครเร็วใครได้นะครับ ย้ำนะครับ ไปใช้ร่วมกับ เรียกว่าศูนย์เล็งนะครับ ที่มีเลนส์ขยายอยู่ด้านหน้า ตัวนี้จะทำให้ชัดขึ้นนะครับ รับรองได้ชัดมาก